อืม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม James Meros นะครับ วันนี้นั้นเราก็กลับมาอยู่ในเกม Jurassic World the Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วันนี้นั้นเรานั้นก็มาอยู่กับเช้าวันจันทร์กับลีกที่แสนที่จะดูเดือดนะครับ ตอนนี้ผมนั้นก็อยู่ rank Predator อันดับที่สิบเอ็ด โอเค ร่วงเลยครับจำได้เมื่อวานยังอยู่ rank Dominator อยู่เลย ตอนนี้ ร่วงแล้ว โอ้ต้องไต่ลีกไปแล้วเนี่ย โอเคเริ่มได้ แม่แต่ก่อนจะไต่ลีกก็เอ่อเอาไงดีเนาะ มีแพ็คแล้วหน้าตีไหม ก็ช่วงนี้อืมโอเค ส่วน Clash of Titan หน้าก็รู้แล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวของเจ้า ไหนวะ นี่ไงนี่ไง ตัวของคาโปซูคัสเจนสอง ไอหมอนี่ก็อยากได้มาก โอเค เอาละพูดคุยกันเสร็จแล้วมาตีหลีกันต่อ ปับโอเค มา อยู่ rank Predator ก็เอาไว้พวก ทองไปก็น่าจะได้ น่าจะไหวแหละ โอเคเอานกไปแท้งหนึ่งตัว ก็ต้องการเนื้อตึงๆหน่อย เนื้อ แล้วก็น้ำประมาณนี้ก็น่าจะไหว ก็ไปลุยกันเลย เอาละดูสิจะเจอกับอะไร จะตึงแค่ไหน อือหืออือหือโอ้โหดูมันเอามาดิ โอเคแต่อย่างน้อยตัวตัวแรกมันก็เป็นน้ำมานะ โอเคเราก็ยังชนะธาตุได้อยู่ โอ้โหมันฟาดมาที่เราตายแล้วเนี่ย <laughs> กดชาร์จก่อนไม่ใช่ชาร์จดิกดกัน โอ้แองกิโลเจนสองไอพวก วี ไอ พี ไอโอ้โห โอ้อยากได้โอ้ยแต่มันต้องเติม วี ไอ พี เท่านั้นน่ะ แต่ผมสายฟรีไง อืมเปลี่ยนตัว damage หนึ่งพันเลยเหรอเองตีหนึ่งมาดูเอาสวยงามครับ เนี่ย นี่แน่ กันสองไม่ ชาร์จหนึ่งกันหนึ่ง ตีมาสิโอเค รอบหน้ามันมีสาม ป้องกันสามชาร์จหนึ่งครับ แน่แน่แน่ว่าแล้วแกต้องเก็บไปชาร์จจริงๆด้วย สีมาสิ เยี่ยมยอด สมดังคำปรารถนา เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดโอเคทีเล็กเจนสองออกมา กดตีไปสามแล้วก็ชาร์จหนึ่งครับ งับโอเคแองกิโลล่วงไป มาตัวเคเอ๋ยมาเลย แกมีคีบหลังเนี่ยแกห้าวอ่ะ มันจะต้องตีสองมา พอมันตีสองมันก็จะเหลือสองทีนี้ก็งานหยาบเลยครับ เปรี้ยเออเฮือ โอเคทีนี้ก็งานหยาบครับ นี่ ก็นี่ชาร์จสี่ไปเลยทิ้งทวน ดูมันทำ ดูมันทำหกมา อย่าฉลาดตีหกมาตีห้าโอ้โหมันยังมีหน้ามาฉลาดอีกเอื้อ โอ้โหมันยัง อ้าเหลือหนึ่งไว้ทำไม ตีไปห้า ต้องชาร์จสามไปเลย นั่นไงดีนะชาร์จสามงับ งับ งับอืม อันเบอร์โตมาแล้ว หุ่นนี่แกหุ่นของแกมันดุดันจริงๆอันเบอร์โต ตบมา ตบมาให้หมด เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดชนะไปแล้วง่ายๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะนะ ตัวมันก็มาสูงอยู่เปรี้ยอืม เรียบร้อยครับ โอเค ก็ชนะไป เฮ้ โอเค มาสามสามถ้วย อันดับขึ้นไปเป็นอันดับที่หกครับ อันดับที่หนึ่งก็อยู่ไม่ไกลส่วนแรงโดมิเนเตอร์ก็ไม่แน่โอ้ย อ้า พลาดโอ้ยทำไมไม่หยุดวะ โอ้โหเกี้อะไรวะ ทำไมมันไม่หยุด หนอ โอ้โห อุตส่าห์ผ่าหน้ามา มาให้อยากและจากไป โอ้ โอเค รอบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยความตึงเนี่ยของมัน โอเค นี่เราคอยาวแท้งๆมาแล้วเลือด พันเก้า มันน่าจะเปลี่ยนเอาซุปเปอร์นูไททันมา หรือเปล่า มันจะเปลี่ยนไหม อ้าวเปลี่ยนมาสิไม่เปลี่ยนมาตีหนึ่งมา โอเค ชาร์จหนึ่งแล้วก็กันสองไปเลยไม่ใช่ชาร์จสองกันหนึ่ง ตีมาสิ เยี่ยมยอด โอเค เมเทียลงมา ฟาดสองชาร์จสอง อ่าโอเคมาเลย โอเคซุปเปอร์โนท่านลงสนาม ตีมาขอสามสามมา สามมาตีไม่หมดเลย มันเปลี่ยนตัว มันยังไม่น่ามาเหลือสองไว้อีก เหลือสองมันก็มันเก็บไว้ทำไมวะ ฟาดกัดไปดิ เปรี้ยไม่ใช่กัดตีฟาด มันเก็บไปชาร์จนี่เอง โอเคมันตีห้าแน่ๆ ถึงมันตีห้าแล้วก็ชนะแล้วอะ โอเค โอเคโอเค ครั้งนี้นั้นข้ามีประสบการณ์ในการเล่นลีกมาแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากหรอกนะกูแค่เจอศัตรูที่แบบมันคละคละกันแล้วก็ อะไรสักอย่างแหละ ไม่แพ้ทางกันมากไม่ชนะทางกันมากประมาณนี้ก็น่าชนะแล้ว เปรี้ยอืม โอเคมาแล้วซุปเปอร์โนท่านเดินมาอีกแล้ว มาเลยไอ้ขาใหญ่ ขาก็ใหญ่จริงนะเนี่ย ใหญ่กว่าน่องไก่อีก โอเค ก็เรียบร้อยไปครับ กัดมันไอ้หนูยิปโพเตเตอร์จัดการ งับงับงับ งับโอเค มาฮ่าฮ่าฮ่า ชนะแล้ว หลีกทองก็ตอนนี้ก็ โอเคอยู่ ปึ๊บอืม เอออันดับอันดับที่สองแล้วอันดับที่หนึ่งอีกไม่ไกลฮ่าฮ่าฮ่า อู้แบบนี้เออโอ้โห มันผ่านมาสองรอบติดเลย <laughs> มันก็ไม่ได้สักรอบเลยเนาะ โอเคมา เอานกแทงๆไป เนื้อเก่งๆแล้วก็ต้องใช้เออ ไม่มีแล้วเหรอวะ เออเนาะ อืม แล้วก็น้ำตัวนี้ไปแล้วกันก็ไหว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 แน่นอน มาเลยหนู อืมโอเค ก็ใช้ได้เลยรอบนี้ รอบนี้นะตึงใช้ได้โอเคกดชาร์จไป มาเลย สองมา สองมาเลย มันจะตีให้เราไหมเนี่ย ตีมาตีรออะไร โอ้ เก็บอีก แกนี่เก็บอีกอ่ามียังมีหน้ามาเก็บเนาะ ตีไม่หมด ตีมา ขอแบบหมดแม็กนอนๆเนี่ยตีมาเลยเนี่ย มันไม่ตีไป ช่วยไม่ได้ทิ้งทวนไปแล้วกัน ฟาบ โอเค แกก็เก็บเหมือนกันสินะแม่มันมีหกแล้ว ตีมา นอนๆไม่ตี มันเก็บมันก็ขี้เก็บได้เก็บดีนะเองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาดไป พอดีอืม อย่าบอกว่ามันเก็บแปดเลยเนี่ย โอ้นั่นไงเก็บแปด โอ้โหหมอนี่มันสายเก็บจริงๆเนาะ ตีมา สี่สามโอเค มันตีมาเจ็ดนี่หว่าไม่ใช่สาม ปึ๊บปึ๊บโอเคมันตีมาเจ็ดสไปโนลงสนามมาแล้ว โอเคเรานั้นก็ต้องตีไป สองสาม กันสอง กันสามไป ฟึบ เปรี้ยต้องเน้นความชัวร์ไว้ อ้าวลงมาแล้วเบต้า ไมเบต้า ดูสิเบต้าทำไง ตีมาเลยไหมไอ้หนู ไม่ตีเบต้าไม่ตี โอ้ทำไมกัน นี่งั้นก็เปลี่ยนนะนี่มาเลยตุ๊กเคลูกพ่อจัดการเบต้าให้หน่อย โจมตีเบต้าไปเลย สีเนาะ ฟาดปึ้งโอเคเบต้าเองก็ไม่ยอมนอนนะปิวไปแล้วมันไม่นอนมันหนี อ่า ไอ้คอยาวมาแล้วไหนตีมาให้หมด ดูซิมันตีมาเท่าไหร่แต่ตีไม่เท่าไหร่ไม่สำคัญ ยังไงซะเราก็ชนะแล้วเนื่องจากฟัสสไปโนนั้นชนะธาตุไอแองกิโลคอยาวตัวนี้สไปโนเจนสองลงสนามมาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้สไปโนจะได้ปิดงาน โจมตีมันเลยสไปโน ตุ๊บโอเค นะแรงจะขึ้นโดมิเนเตอร์ไหมมาดูกัน หลังจะไปถึงโดมิเนเตอร์เปล่า โอเคมาเลยสามสิบแต้ม คำตอบก็คือไม่ขึ้นโอ้ไม่ขึ้น เย้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอุ้ยมันมันมาสองรอบติดเลยเมื่อกี้ มันมาสองแพ็กติดกันเลยว่ะ แต่ก็ไม่ได้นะ โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่างเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ออกยากยิ่งนัก โอเค อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นั้นก็มีเท่านี้นี่แหละครับ อ่าแล้วใช่ season pass นี้ก็เป็นตัวของเดอะสไปโนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้หมอนี่มันก็คือสไปโนจาก Jurassic Park ภาคสองหรือเปล่าไม่ Jurassic Park ภาคสามหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าใช่เนี่ยก็คือ สุดยอด หมายว่าข้างเท่เลยแหละ ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย จ้า